ครับ เอฟ ซี วันนี้บรรจงลงสวนพามาสวน
ส่วนแม่แม่
ตุ๋ย
คุณแม่ตุ๋ยสวัสดีครับสวัสดีครับ
แม่ตุ๋ยเออเรียกยากเรียกยากแม่
ค่ะสวัสดีค่ะ
แม่ตุ๋ยแม่ตุ้ยแม่ตุ่ม
ตุ๋ยเรียกยาก แม่ตุ่มเรามีหลายแม่เลยนะ
แม่เราเยอะ
แม่เราเยอะ มองเนี่ย
อะไรเนี่ยหูสวยงามเลยแม่
สวยงามในอันดับหนึ่ง ของ
นี่มันทรงนางฟ้า
ใช่
สวย แต่มองสวยว่าทำอะไรไม่รู้สวยเขา
ไม่รู้ว่าลูกทุเรียนกับเจ้าของสวนไหนสวยกว่ากัน
มองเนี่ย
เนี่ย คุณแม่เข้ามาใกล้ๆหน่อยว่า มันยังไงระยะอะไรยังไงเนี่ยตอนนี้สวนเรา
แม่ถามหน่อยเถอะ จะว่าอย่างขนาดไหนเนี่ย
อุ้ย
ยังยังไม่แต่งพรุ่งนี้กะว่าจะเริ่มเอาละ เพราะว่า ตัวเองมัวแต่นอนโรงพยาบาล
ไปไหน อ๋อไปพักผ่อน
ไปพักผ่อน เด็กๆเขาก็ไม่กล้า
เหรอไม่จำเป็นเราไม่พักผ่อนบ่อยนะ
ค่ะ ใช่ แต่วันนี้น้องกิฟก็สอนอ่าน้องกิฟละบอกน้องกิฟละแล้วก็พอดีน้องชายเข้ามาช่วย
ให้ผมแต่ง
อ๋อ
ค่ะ
ให้ไหมแต่งให้โชว์ตนเลย
ได้
แล้วจะรู้เลยว่าผมแต่งยังไง
นี
อ่่า
<laughs> ได้เลยแต่งได้เลยไม่หวงละตอนนี้เพราะว่าจุดที่แล้วอ่ะคือมันยังมองไม่ออกใช่ไหม
อืม
เพราะว่ามันไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรมันมันเหมือนมันสวยหมด
ไอ้หลอบเนี้ยคือไอ้หลอบเนี้ยคือเอาพอแล้วเนี่ยหลอบเนี้ยจบเลย
เอออ่ารอบนี้คือคือรอบสุดท้ายละ
จบเลยก็ได้
อืมอืม
อ่า
แต่ก็เผื่อมุดอะตอนนี้จะห้าสิบ
รอบสุดท้ายละ
สักหกสิบถ้าสมมติสมมติที่ฟังนะ
อืมอืม
ถ้าสี่สิบก็ห้าสิบเผื่อสิบลูกพอไม่ต้องเผื่อเยอะ
ค่ะ อ๋อ
อ๋อ
เออ
ป๋าว่าจะว่ากี่ลูกนะป๋า
ไม่รู้
คุณพ่อบอกจะเอาไว้หมดเลย
ไม่ไม่เราต้องรู้ว่าเขาเล่ากี่ปี
<laughs>
เผื่อมันจะแบก
เออใช่ใช่เดี๋ยว
ได้
เดี๋ยวกลัวต้นเขาจะ
ไอ้ต้นไม่ต้องกลัว
จะค่ะ
แต่ต้องต้องต้องถึงอ่ะ
อ่า
อาหารต้องถึงปุ๋ยต้องถึง
อืมอืม
โตหมด
อืม
คือเท้าความให้ เอฟ ซี ฟังก่อนว่าสวน
ใช่ ส่วนแม่ตุ๋ย
แม่ตุ๋ย
ใช่
เรามาตอนดอก ดอกตอนนั้นยังไม่ค่อยบานเนาะ
ตอนนั้นมาตอนหลังดอกยังเป็น
ใช่
ที่ผมมาครั้งสุดท้ายยังเป็นลูกเล็กเนาะ
ใช่
รุ่นแรก
เออ
ใช่
ลูกเล็ก
เออ
ใช่
นั้นยังเป็นดอกอยู่
อ่า
คือดอกเยอะมาก
ดอกเยอะ
ใช่
เยอะแบบปวดหัวเลย ตอนนี้มาอีกทีลูกก็เยอะอีก
ลูกก็เยอะ ไม่รู้เขาจะเอาไปไหน
นี่แต่งไปสาม สองสองรอบที่ว่าเต็มที่นะสองรอบแล้วนะตั้งแต่อ่าลูกลูกเท่านี่เนาะ
อืม อืม
เท่าหัวแม่มือรอบนึง
อ่ะ
แล้วก็มาคีบไปเรื่อยๆอ่ะคือแต่งไปเรื่อยๆอ่ะแต่ก็คือไม่หมดอ่ะ
เนี่ย
อ่าต้นเนี่ยประมาณประมาณที่ว่าถ้าเต็มเต็มจริงๆนะที่ไม่ได้แต่งประมาณห้าร้อยลูกอ่ะ ที่มันเป็นห้าร้อยกว่าลูก <laughs> เป็นพวง
พวงหมดเลยนะ
เป็นกระจุกกระจุกกระจุก
เป็นกระจุกกระจุกแบบนั้นอ่ะเป็นกระจุก
อ๋อ แสดงว่า
ไม่มีเป็นอย่างนี้ทุกจะเป็นพวงพวงหมดทุกอัน
อ่ะ
เรียกว่าเราเอาดอกไว้เป็นช่อๆเลย
ไม่รู้มันมันออกมามันก็เป็น
ไม่ได้ ไม่ได้แต่งดอก
เหรอ แล้วตอนถางแย้ไม่ร่วงเขาเลยเหรอ
แต่ง ไม่ร่วง
ร่วงยังไงเรามีของดี
ไม่ร่วง
แหม
หางแย้ไม่ร่วง
ไม่ร่วง
เหรอ
พวงยี่สิบสามสิบลูกหนึ่ง
ไม่ไม่ไม่ร่วงเลย
พวงละยี่สิบห้าสิบลูก
เนี่ย
ขนาดนี้นะตอนมันขึ้นนะ
ใช่ ค่ะ
เล็กๆไง
มัน
มา
มันมีอยู่ต้นไหนนะป้าป้าที่ว่า ประมาณประมาณแปดลูกอะลองเอาไว้อะน้องเบลไม่กล้าแต่งลองเอาไว้อะมันติดทุกลูก
มันยังอยู่เลย
แต่
แล้วมันสวยไหม
ยังอยู่ไหมยังอยู่
เต็ม
เหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
น้องเบลออกแล้วมั้ง
ขี้พอแล้ว
ไม่รู้เมื่อเช้าที่ว่าน้องชายเขามา
เหรอ
มีแถวไหน
ช่วย
อ๋อ
ก็บอกว่าเออเอาไว้เอาไว้
อย่างเงี้ยถือว่าเยอะใช่ไหม
เยอะเยอะ
เยอะไปใช่ไหมต้องฉีก
ยังเยอะไป ค่ะ
ฉีกแบ่งออกหน่อย
ไม่ไม่น้อยแล้วมั้งเนี่ย
ต้องแบ่ง
เออเดี๋ยวแหม
แม่
ผมไม่ได้ตะขอไม่ได้ตะขออยู่คันนู้น
แต่ป้าป้าอันนี้ไอ้นี่
อ๋อ
เฮ้ยตะขอนี่ไม่มันไม่ได้ของผมคมกริบเลยถูกไฟขาดแล้ว
อะไร เออไม่ไม่เนี่ยเออใช่ใช่
ของลุงจงนี่เกี่ยวไปรับไปเกี่ยวไปรับไปบนต้นเลย
เออ
ขนาดนั้น
นี่คมไม่ใช่แบบนี้ของผมคม เราไม่แต่งลูกต้องคม
<laughs> เออ
นะ
ถามคุณแม่ก่อนทรงแบบนี้โอเคไหม
โอเคนะ
เราว่าดีไหมหรือมันยังยังไงเบี้ยวไปเล็กไปใหญ่ไป
แต่ แต่อันเนี้ยต้องเอาออก
ถ้าพูดถึงโดยรวมอ่ะสวยหมด
ค่ะ สวยหมด
โดยรวมเนี่ย
หมายถึงทรงในภาพรวมมัน
สวยหมด
สวย
สวย
ค่ะ
หมดสวยหมดเป็นนางงามหมดเลย
แล้วมีความเสมออะไรก็
ใช่
คือหุ่นนางงามไม่ใช่หุ่นกลมสั้น
ใกล้กันอยู่ อ๋อ
ใช่ วันวันนี้น้องชายเออสองคนมาดูก็ถามว่า
เรียกหุ่นนางงาม
สงสัยปัดดอกทุกวันก็บอกปัดดอกทุกวันแล้วก็ ก็ถามว่ามันสวยทุกลูกแล้วกูจะเอาลูกไหนออกให้มึงวะ
นั่นคือปัญหาอีกแล้ว
ใช่
คือเลยไม่อยากแต่งไง
แต่ก็ต้องแต่งเพราะนั่นก็เหลือเอาไว้ประมาณสามลูกเนาะจงเนาะเนี่ยพวงเนี่ยสี่ห้าลูกเนี่ยอืม
จะเดี๋ยวไม่ เดี๋ยวก่อนเมื่อได้เราจะยิงคู่แล้วก่อน
อ่า
ก่อนไปคู่ก่อน
นี่มันจะไปไว้เจ็ดแปดสิบลูกแล้วตอนเนี้ย
กว่าค่ะ
ตอนนี้เกินนี่
ร้อยเป็นร้อย
ตอนนี้เกิน
เป็นร้อยอยู่นะ
อ่าเป็นร้อยอยู่
ใช่
แล้วตามตามหน้างานเราคิดว่าจะเอาไว้กี่ลูกแม่
กะว่าประมาณสักห้าสิบ
ห้าสิบ
ได้ไหมลุงยงห้าสิบ
ได้อยู่ได้อยู่
อ่าต้องต้องเลือกต้นเนาะ
แต่ต้นไหนใหญ่แล้วก็มากหน่อย
แต่ว่าถือว่าใบโอเคอยู่นะ
คือสำคัญคือ ปุ๋ยต้องสิบสิบวันรอบสิบวัน แล้วก็อาหารก็ต้องฉีดลูกสักเจ็ดวัน
อ๋อ เติมอาหารให้มันทันหน่อย
ใช่
เอาเจ็ดวันชุดนี้เจ็ดวันใช่ไหมอืมอืม
ใช่ฉีดลูกเจ็ดวัน ทางดินสิบวัน
แต่พรุ่งนี้ถึงคิวพ่นยา
เหรอ
สิบวันนะอันนี้สิบวัน
ใช่
อืม
พ่นลูก
ใบอะสิบวันได้แต่ลูกขอเจ็ดวันอยากได้เยอะ
อ่า
มันจะแตกอ่อนบากข้างบน
ถ้าเราเอาลูกเยอะต้องเน้นหน่อยเน้นหน่อย
อืม อ๋อท่านถ้าลูกเยอะก็ต้องเพิ่มหน่อยเพิ่มรอบเพิ่มเพิ่มปริมาณธาตุอาหารหน่อย
ใช่เพิ่มอาหารเขาหน่อย ใช่
อืม
ต้องเน้นเขาหน่อยถ้าเราไม่เอาเยอะเราก็ไม่ต้องเน้นมาก
แบบแบบนี้มันก็ไม่ถือกับน้ำแดงเนาะไม่แดงเนาะ
ไม่แดงเขียวสวยไม่แดงไม่แดง
ไม่แดง แล้วก็ขั้วสวยกำลังดี
ขั้วสวยแล้วก็ไม่ยาวเกิน
ไม่ยาวไป
นี่กำลังดี
อืม
แล้วมันเป็นอย่างเงี้ยทุกต้นไหม
แล้วก็
ทุกต้น
เฮ้ยจริงหรือเปล่า
ก็เมื่อกี้เราดูข้างหน้าก็แบบนี้เลย
ไอ
ทุกต้นทุ
แบบนี้เลย
้ไม่เชื่อหรอกไปดูสิยังไง
กต้น ไปดู ไปเชื่อลองไปดู
ผมต้องเห็นกับตา
<laughs>
เรื่องเป็นไงแม่มันหลอกผมเปล่า
<laughs> แม่ต้นหน้าบ้านโชว์หรือเปล่า
นี่มันต้องถึงเลยโทรมานี่ไง
เอ้ต้นหน้าบ้านนั่นดอกที่หลังนะ
เหรอ
ดอกที่หลังนี่แต่ว่าเหมือนเหมือนกับว่าเขาอยู่ข้างบ้านเขาจะเขาจะโม้
เหมือนเป็นลูกน้อย หุย
มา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 
นิด
หุยอันนี้โม้อีกแล้วต้นนี้โม้อีกแล้วเนี่ยแม่
ตอนตอนนี้แบบว่า
นี่นี่เดี๋ยวแม่เดี๋ยวผมมาแต่งให้เลยโชว์เลย
ได้เลย
โอ
อย่างเงี้ย้
ยจะเอาไว้เป็นสิบลูกไอ้กิ่งเดียวนะ
เดี๋ยวผมมาสองคนลูกเขยแต่งโชว์เลย
<laughs> ได้เลย
แล้วว่าสมมุติว่าถ้าแต่งแล้วแต่งตามผมแต่งนะจะโตเร็วเลย
ทั้งเจอ ฮะ
เฮ้ยสองมันมันเหมือนว่า ต้นเดียวกันเลยนะ
คนเดียวกัน
<laughs> เพราะมันเหมือนกันเลย
แต่เวย ผมว่าเขาจะว่าละโม้ไหมต้นแรกก็แบบนี้ต้นสองแบบต้นสามก็แบบนี้มันต้นเดียวกันเปล่าเนี่ยเขาจะว่างั้นเนี่ยบอกว่าเดียวกันเปล่า
เออมันต้นเดียวกันป่ะแม่ เราเราไม่ได้เดินไปไหนอะ
เราไม่ได้ไปไหนเลย
วนเวียนอยู่เนี่ยวนไปวนมากันเนี่ยข้างบนก็เป็นยังเป็นกลุ่มอยู่นะ
ใช่ ใช่
เนี่ยดูสิเนี่ยแล้วแล้วเนี่ยจะเอาตรงไหนออก
เอางี้ดีกว่า คุณแม่กับคุณพ่อเนี่ยไม่กล้าแต่ง แล้วเขาไม่เคยแต่งทุเรียนแบบไหนที่จะสวย
แต่ ก็
เอาง่ายๆ
ก็มีทุเรียน ครั้งปีเอ่อมีทุเรียนปีแรก
ใช่
ก็จะไป
ดกปีนี้แล้วแม่จะแต่งก็กลัว
ถ้าผม
หลุดน้อย
ก็ทำสวน
ถ้าผมเป็นพ่อก็ไม่กล้าแต่งกันนะ
ใช่
ไม่รู้จะลูกไหนออกพ่อ
ทำสวนแล้วมีมีทุเรียนปีแรกแล้วเรา
คือ
เราก็ไม่รู้ว่าจะแต่งแบบไหน
เพราะว่าเราไม่รู้ว่า มันแค่ไหนพอเลี้ยง
อืม
ก็สวยหมดพอเราไหว้เมื่อมันจะแพ้กันแล้วมันจะไม่โตช้า
เดี๋ยวมันจะบูดเบี้ยวได้
กลับไปถ่วงกับที่ต้องการโตกลับไม่โต
อ่านี่คือเหตุผลนะโอ้มีแต่สวยๆอะ
ใช่ ใช่
อืม
เนี่ย
สวยจริงไหมน่ะ
ถ้าผมเป็นคุณพ่อผมก็ยืนงงแป๊บนึงก่อน
ไม่เจ้าของ
มันจะเอาออกตรงไหนมัน
เจ้าของสวนไม่กล้าตัดหรอกคุณกวิน
เดี๋ยวให้กล้องมุดมาเงี้ยแล้วแล้วถ่ายไปอะ
ไม่กล้าตัดหรอกเจ้าของสวน
ถ้าเป็นเราเครียดเหมือนกันนะ
ว่าบอกเป็นพวงคว้าหกเจ็ดแปดลูกแค่กิ่งเท่านี้
ใช่ ใช่
แล้วอันนี้คือหมอนทอง
หมอนทอง
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Kaset Solution และเกษตรติดเทอร์โบด้วยนะคะ ฝากด้วยค่ะ